สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตรียุทธ พรหมศิรินะครับ หรือว่าอาจารย์เต็ม ผมเป็นอาจารย์พิเศษของวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สอนในระดับชั้นปริญญาโท สอนวิชา Design Thinking for Innovation and Creativity นะครับ ก็สำหรับในช่วงโควิดช่วงนี้นะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงจะเจอโจทย์ยากๆในชีวิต ผมก็คิดว่า น่าจะมีชุดความคิดชุดหนึ่งที่เป็นประโยชน์มาแชร์ เพื่อที่จะให้ทุกคนใช้มันในการประยุกต์ใช้แล้วก็เอาไปปรับใช้เพื่อที่จะผ่านพ้นความยากลำบากนะครับ หรือว่าความท้าทายในชีวิตช่วงนี้ ซึ่ง นั่นก็เป็นชุดความคิดที่ชื่อว่า Design Thinking Method นะครับ หรือว่าเป็นกระบวนการคิดเชิงการออกแบบนั่นเอง ก็อยากให้ทุกคนลองเอากระบวนการคิดเชิงการออกแบบตรงนี้นะครับ ไปปรับใช้กับสิ่งที่เจอทั้งชีวิตประจำตัวนะครับ แล้วก็โลกของธุรกิจ จริงๆกระบวนการคิดเชิงการออกแบบเนี่ยก็ แบ่งออกมาได้เป็นระบบที่ชัดเจนทั้งหมดมี ห้า ขั้นตอนนะครับ ทั้ง ห้า ขั้นตอนต่อเนื่องกัน ก็ผมคิดว่าอันนี้ถ้าเราลองมาปรับใช้ทีละขั้นตอนในช่วงเวลาที่มันค่อนข้างจะสับสนโอลหม่านช่วงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราค่อยๆเห็นความคิดต่างๆที่คลี่คลายมากขึ้นอย่างเป็นระบบนะครับ จริงๆแล้ว Design Thinking Method เนี่ยก็มีหลากหลาย สำนักนะครับ แต่ว่าในสำนักหนึ่งที่เขียนไว้ค่อนข้างชัดก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า step นะครับ ตั้งแต่ Empathise Define Ideate Prototype แล้วก็ Test นะครับ แต่ว่าผมแปลให้เข้าใจง่ายกว่าละกันนะครับ เป็นภาษาไทย ห้า step ก็คือรู้สึก นึก คิด ลองผิด แล้วก็ลองถูกนะครับ ทีนี้เราลองมาใช้ ห้า step นะครับ รู้สึก นึก คิด ลองผิด ลองถูก ในช่วงเวลาช่วงนี้ไปพร้อมๆกันละกันนะครับ ใน step แรกนะครับ ของ Design Thinking เนี่ยคือการคิดโดยใช้มนุษย์เป็นศูนย์กลางก่อนนั่นก็คือการใช้ความรู้สึกนั่นเองนะครับ ช่วงเวลาช่วงนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้ประกอบการหรือว่าผู้บริหารก็ดีเนี่ยควรจะ อย่าเพิ่งคิดนะฮะก็ควรที่จะใช้ความรู้สึกถามตัวเองว่าจริงๆตอนนี้เรารู้สึกยังไง เพราะว่าจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับคือผมคิดว่ามันเป็น business as unusual นะครับคือมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้สึกทุกข์หรือว่ารู้สึกค่อนข้างกลัวหรือว่ากังวลเนี่ยผมว่าอย่างแรกที่ว่าเราควรที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนในฐานะของความเป็นมนุษย์เนี่ยคือควรจะต้องยอมรับแล้วก็เปิดให้ความรู้สึกนั้นเข้ามานะครับ ถามตัวเองครับว่าจริงๆตอนนี้เรารู้สึกอะไร นะครับเช่นรู้สึกกังวล นะครับรู้สึกกลัวรู้สึกไม่มั่นคงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับพยายามถามตัวเองรู้สึกแล้วก็เขียนมันออกมาได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากผ่าน step แรกแล้วเนี่ยมันจะนำพาเราเข้าสู่ step ที่สองนะครับนั่นก็คือการนึกหรือว่าการ define โจทย์ที่เราเจอนั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้สึกแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรทำเลยเนี่ยก็คือว่าพยายามนึกตามว่าจริงๆแล้วโจทย์ที่เราเจออยู่เนี่ยนะครับเออมันคืออะไร โจทย์ของหลายคนตอนนี้อาจจะแตกต่างกันนะครับเราควรจะเขียนออกมาให้ชัดเช่นนะครับโจทย์ของเราอาจจะเป็นโจทย์ระยะสั้นนะครับเช่นจะทำยังไงที่จะ จ่ายพนักงานภายในสิ้นเดือนนี้ได้นะครับ โจทย์ระยะกลางของเราเราอาจจะบอกว่าจะทำยังไงที่จะทำ marketing นะครับแล้วก็บริหารธุรกิจภายในระยะเวลาสัก สองถึงสาม เดือน นะครับรวมไปถึงโจทย์ระยะยาวที่หลายๆคนอาจจะมองว่าจาก crisis หรือว่าเหตุที่เกิดเนี้ยจะปรับธุรกิจยังไงเช่นจากออฟไลน์ไปเป็นออนไลน์มากขึ้นนะครับ รู้สึกกลัวอย่างเดียวในตอนแรกนะครับหรือว่ารู้สึกอะไรต่างๆไม่พอเนี่ยก็เขียนออกมานะครับแล้วก็พยายามเปลี่ยนมันให้มันเป็นโจทย์ทางธุรกิจนะครับโดยที่หนนี้ ไม่มีความรู้สึกแล้วนะครับมีแต่สติปัญญาแล้วก็โจทย์ที่เราต้องแก้ไข หลังจากที่เราปล่อยให้อารมณ์ของเราได้ทำงานแล้วในช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นใน step ที่สามนะครับก็คือการ ideate หรือว่า step นี้คือการคิดนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนว่างนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราหลุดจากจากโลกปัจจุบันที่เราไม่ต้องไปกังวลหรือว่าคิดอะไรกับใครนะครับเราควรที่จะใช้เวลาในการ ideate หรือว่าคิดสร้างสรรค์ให้มากที่สุดนะครับเพื่อตอบโจทย์หลายๆอย่างที่เราคิดขึ้นมา เช่นหลายคนอาจจะบอกว่าเราจะ จ่ายเงินหรือบริหารเงินยังไงให้พ้นเดือนนะครับจริงๆถ้าคุณลองมานั่งคิดดูก็มีหลายวิธีนะฮะเช่นเราอาจจะสมมุติว่าคุณเคยจ่ายเงินเดือนแค่ประมาณสัก สองหมื่น หรือ สองหมื่นห้าพัน นะครับถ้าโจทย์คือเราต้องการจะจ่ายให้พนักงานในราคาเท่าเดิมเราก็อาจจะต้องแบ่งเช่นเงินบางส่วนอาจจะมาจากประกันสังคมใช่ไหมครับเงินบางส่วน อาจจะมาจากที่เราพยายาม maintain พนักงานหรือว่าเงินบางส่วนก็สามารถที่จะ commit กับพนักงานในอนาคตเช่นมาจากยอดขายแต่ว่าอาจจะมีการ pending ในเรื่องของ cash flow บางส่วนไว้คือถ้าเราค่อยๆ break ออกมานะครับจะพบว่ามันมีความเป็นไปได้หลายทางมากกว่าที่ว่าจะมาคิดแค่ว่าเป็นทางเดียวนะครับ นี่คือ step ที่สามนะครับเมื่อเราได้ทดลองหลายๆแบบแล้วเนี่ยนะครับเราควรจะนำไปสู่ step ที่สี่คือการทำ prototype คือการลองผิดนะครับลองผิดในความหมายของผมคืออะไรคือช่วงนี้เป็นช่วงดีมากๆเลยที่เราจะทดลอง business หลายๆอย่างที่เราอยากทำในต้นทุนที่ต่ำนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของผู้บริหารคือเวลาเวลามีต้นทุนถ้าเป็น business as normal หรือว่า as usual เมื่อไหร่เวลาเดินไปคู่แข่งขยับเราไม่ขยับไม่ได้นะครับช่วงนี้บางทีเราต้องรู้จักเรื่องของเร็วช้าหนักเบาบางทีการไม่ทำอะไรก็เป็นการทำอะไรอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ คำว่าไม่ทำอะไรของผมคือเช่นแทนที่ว่าเราจะไป drive เรื่อง marketing ไป boost sales อะไรต่างๆช่วงนี้บางทีสิ่งที่ควรทำคือการทำการทดลองนะครับ product ใหม่ทำการ prototype ได้ทดลองอะไรที่เราไม่เคยทำช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรทำนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือการ test นะฮะ การ test ที่ผมพูดคือการลองถูกนะครับคำว่า test ในมุมนี้ มีมิติก็คือว่าอะไรที่เราเคยคิดว่าเราคิดว่าอยากจะทดลองขายทดลองทำใช่ไหมครับเมื่อตลาดมันกลับมาแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่เราจะ test market หลายๆอย่างก่อนนะครับเพราะว่าทุกคนพร้อมทุกคนเปิดใจที่จะยอมรับให้เราได้ไปทดลองได้ไปทำอะไรใหม่เช่นเรามี business model บางอย่างที่อยากจะคุยกับ partner แต่ก่อนต่างคนต่างยุ่งไม่ได้ทำลองมองในแง่บวกครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆมากที่ว่าเราจะทดลอง test ไอเดียง่ายๆหลายๆอย่างนะครับบางธุรกิจที่แต่ก่อนเป็นออฟไลน์อยากจะ go online เช่นไปทำไลฟ์ไปทำขายของนะครับ เป็นช่วงซึ่ง คุณสามารถจะทำ prototype ทำของอะไรบางอย่างมาแล้วก็คุณสามารถที่จะ test market ได้เลยโดยที่ผมเชื่อว่ามีคนหลายคนที่พร้อมที่จะรอที่จะฟังแล้วก็อยากจะทดลองตลาดต่างๆเหล่านั้นอยู่นะครับ เอาละครับก็ เป็นทิปสั้นๆนะครับเป็นห้า step เป็นห้าขั้นตอนที่ผมฝากไว้ให้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้บริหารในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เป็น business as usual เป็น business as unusual นะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับเปิด ความรู้สึกนะครับให้เราได้คิดแบบเป็นมนุษย์บ้างรู้สึกกลัวรู้สึกพ่ายแพ้รู้สึกกังวลเปิดความรู้สึกนั้นนะครับแล้วก็พยายามตั้งโจทย์ออกมานะครับนี่คือ step ที่สองพยายามตั้งโจทย์ออกมาให้จับต้องได้นะครับเสร็จแล้ว step ที่สามนะครับพยายามที่จะทดสอบนะครับหรือว่าคิดไอเดียให้มากกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับคิดทุกความเป็นไปได้ในบริบทที่เรามีแล้วก็อันที่สี่นะครับไปทำการทดลองนะฮะเพื่อที่จะได้รับผลได้รับผลลัพธ์ใน step สุดท้ายก็คือการไปทดสอบนะครับจากการทดลองใช้จริงต่างๆผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ลองเอา Design Thinking ที่เป็นลักษณะห้า step นี้นะครับเข้าไปปรับใช้เนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกโล่งมากขึ้นแล้วก็ได้เดินทางอย่างมีแบบแผนมากขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้นะครับยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ